เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ครับจากการติดตามข้อมูลสถิติช่องมนต์ โอม จากคลิปที่แล้ว เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 จนกระทั่งถึงวันนี้ ผ่านมาเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ มาติดตามกันครับว่าข้อมูลสถิติยอดวิวยอดไลค์ ของช่องมนต์ โอมจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก สวัสดีตอนเช้าครับ #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 30,101 ครั้ง ยอดไลค์ 6,200 ไลค์ คลิปต่อมา ลูทีนแซดบายมั่งมี #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 30,158 ครั้ง ยอดไลค์ 5,500 ไลค์ คลิปต่อมา ฝากถึงน้าแต่และ FC #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 108,706 ครั้ง ยอดไลค์ 14,000 ไลค์ คลิปต่อมา สู้ต่อไปนะกลูโดนตลอด #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 44,207 ครั้ง ยอดไลค์ 7,200 ไลค์ คลิปต่อมา สงบสติและยึดมั่น #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 37,606 ครั้ง ยอดไลค์ 7,200 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงร้องยาใจคนจนป้าอึ้ง #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ #มนต์ โอม ยอดวิว 67,138 ครั้ง ยอดไลค์ 12,000 ไลค์ คลิปต่อมา 15 ค่ำเดือน 9 #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 51,057 ครั้ง ยอดไลค์ 9,300 ไลค์ คลิปต่อมา เหตุการณ์เมื่อวานทำลุงพูดไม่ออก #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ #มนต์ โอม ยอดวิว 78,301 ครั้ง ยอดไลค์ 13,000 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงจะรำไหมเย็นนี้มีคำตอบ #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ #มนต์ โอม ยอดวิว 31,826 ครั้ง ยอดไลค์ 7,100 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงมาถึงภูพองรับรถ ยอดวิว 5,863 ครั้ง ยอดไลค์ 1,800 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงต้องรีบกลับแล้ว แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 9,327 ครั้ง ยอดไลค์ 2,500 ไลค์ คลิปต่อมา ไปไหนต่อ ยอดวิว 41,083 ครั้ง ยอดไลค์ 7,800 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอม มีจำนวน 103,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 19,450,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 34,300 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน 714 คลิป มาดูข้อมูลสถิติที่แตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2021 จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอม มีจำนวน 98,900 คน และในวันนี้เพิ่มเป็น 103,000 คน เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน 4,100 คนครับ สำหรับจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2021 จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 18,350,000 ครั้ง และในวันนี้ผ่านมา 1 สัปดาห์เพิ่มจำนวนขึ้นเป็น 19,450,000 ครั้ง จำนวนผู้เข้าชมที่เพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้เป็นจำนวนถึง 1,100,000 ครั้ง นับว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นถึง 1,100,000 ครั้ง สำหรับเพื่อนๆ FC ที่คอยติดตามให้กำลังใจช่องมนต์ โอม ก็คงจะช่วยกันให้กำลังใจกันต่อไปเช่นเคยนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือในด้านการให้กำลังใจกับช่องมนต์ โอม ให้มีการเจริญเติบโตของช่อง มีจำนวนผู้ติดตามยอดวิวให้สูงขึ้นต่อไป กำลังใจที่ FC และผู้ชมทุกท่านได้ให้ช่องมนต์ โอม สำหรับการให้กำลังใจ ก็เข้าชมคลิปให้จบ โดยไม่กดข้ามโฆษณา ก็ถือว่าเพื่อนๆ FC และผู้ชมทุกท่านได้ให้กำลังใจช่องมนต์ โอมแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับยูทูบเบอร์เมืองไทย ยังไงแล้วก็ต้องอาศัยเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน ช่วยเหลือให้การส่งเสริมกับช่อง YouTube กันต่อไป ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ครับ นับวันก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและบุคคลใกล้ชิด ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างนะครับอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาด ข้อมูลสถิติ ช่องมนต์ โอมในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย